ภาษาไทยใช้ให้ถูก
ถ้าหากเราพูดว่า หมวกนิรภัย บางคนคงทำหน้างุนงงสงสัยว่า หมวกนิรภัยนี้หน้าตาเป็นอย่างไร แต่ถ้าพูดใหม่ว่า หมวกกันน็อก ทุกคนร้องอ๋อกันทีเดียว หมวกกันน็อกเป็นภาษาปาก ถ้าจะให้ถูกต้องตามภาษาแบบแผน ต้องเรียกว่า หมวกนิรภัยค่ะ นิรภัยมาจากคำว่า นิระ กับภัย นิระ ไม่ หรือไม่มี หรือปราศจาก ภัย คือสิ่งที่น่ากลัวหรืออันตราย หมวกนิรภัยเป็นหมวกกันการกระแทกของศีรษะของผู้ขับขี่จักรยานยนต์ หรือวิศวกรที่คุมงานก่อสร้าง คำว่า นิรภัย ใช้ได้กับสิ่งอื่นๆอีกหลายอย่าง เช่น ตู้นิรภัย เป็นตู้ที่ใช้เก็บเงิน เครื่องเพชร เครื่องทอง ของมีค่า และเอกสารสำคัญ ภาษาปากเรียกตู้นิรภัยว่า ตู้เซฟ ต่อมาคือ กุญแจนิรภัย กุญแจนิรภัย เป็นแม่กุญแจชนิดพิเศษ ที่โจรไม่สามารถไขได้ ใช้กับรถและประตูอาคาร อีกสิ่งหนึ่งคือ เข็มขัดนิรภัย เข็มขัดนิรภัย เป็นสายคาดที่ติดอยู่กับที่นั่งในรถยนต์ หรือเครื่องบิน เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้โดยสารถูกเหวี่ยงกระเด็นจากที่นั่ง เมื่อมีอุบัติเหตุ ที่เรามักเรียกกันว่า safety belt จนติดปาก นอกจากนี้ยังมีถุงลมนิรภัย ถุงมือนิรภัย และแว่นตานิรภัยอีกด้วยค่ะ ถุงลมนิรภัยเป็นอุปกรณ์ที่บรรจุอยู่ภายในพวงมาลัยรถยนต์ และกางออกมาป้องกันการกระแทก เมื่อรถถูกชนอย่างแรง เรามักเรียกกันว่า แอร์แบ็กไงคะ ส่วนถุงมือนิรภัย เป็นถุงมือกันของมีคมบาดหรือกันลื่นค่ะ และสุดท้ายคือ แว่นตานิรภัย เป็นแว่นตาป้องกันใบหน้าและดวงตาของผู้สวมใส่ เช่น ผู้ที่มีอาชีพเป็นช่างบัดกรีเป็นต้นค่ะ